นกปลอดหน้านวลค่ะ เจี๊ยวจ้าวมากเลย มีเยอะอยู่นะคะ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นตัว ได้ยินแต่เสียง เยอะมากเลยค่ะ เช้าๆเนี่ยทำไมนกเยอะจัง ชุมนุมน่าจะชุมนุมกันอะ เนี่ย ประชุมกันประชุมกัน เยอะมากเลยค่ะ นกปลอดหน้านวลกับนกปลอดธรรมดา ปลอดสวนกับปลอดหน้านวล ไอตัวนู้นปลอดหน้านวลที่แก้มขาวๆ อันนี้ปลอดสวนค่ะ มีหลายตัวเยอะนะ นู่นนะคะ อยู่ข้างล่างนู้นก็มี ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นู่นนะคะ อ๋อ ได้ยินแต่เสียง ขอจบคลิปลงแค่นี้นะคะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ